สวัสดีครับพวกผมเฉียบเสียบคานครับเมื่อคืนนี้ต้องยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในกลุ่มก่อนเลยนะครับ สองพัน กว่าชีวิตนะครับห้ากลุ่มใครที่ตามลุงเฉียบไปนะครับชุดโครงการสี่แตกรับประทานกันไปนะครับรวมไปถึงตัวเน้นตัววีอย่างทางด้านของเดนมาร์กนะครับรวมถึงสกอตแลนด์แล้วก็ยังมีทางด้านของเออีบาร์นะครับแล้วก็มีโครเอเชียด้วยสวิตเซอร์แลนด์ก็มาตามนัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคืนนี้ที่วางไว้ให้นะครับนะเจ็ดตัวหน้าช่องมาห้าพลาดแค่สองเท่านั้นเองนะครับก็ happy กันไปส่วนใครที่ยังไม่มีกลุ่มอยากจะเข้ามาอยู่ด้วยกันได้นะครับนะมาได้เลยครับไม่ได้เสียอะไรทั้งนั้นลุงเฉียบยินดีต้อนรับทุกคนนะครับมีกิจกรรมประกันทีมนั้นเล่นทุกคืนแถมยังมีเสื้อสวยๆรอมอบให้กับรุ่นพี่ด้วยนะครับฝากไว้แล้วกันครับการนำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันสามารถเข้ามารับได้เลยครับ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไรแล้วมาลุยไปด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับเอาละครับค่ำคืนนี้ครับพุธที่สิบกันยายนนะครับก็เป็นคิวของสโมสรแล้วครับฟุตบอลทีมชาติจบลงละไฮไลท์ก็จะอยู่ที่ฟุตบอลถ้วยของบราซิลนะครับก็ถือว่ามีสองคู่ใหญ่ๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นครับเจ็ดคู่ทั้งหมดจะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเหมือนเดิมเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเราไปเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมฟุตบอลถ้วยของบราซิลครับในรอบแปดทีมสุดท้ายระหว่างทางด้านของฟูมิเนนเซ่จะเปิดบ้านรับมือการมาเยือนทางด้านของบาเฮียนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีห้าตามเวลาบ้านเรานะครับในส่วนของเกมคู่นี้นะครับยังมีกิจกรรมทายผลสกอร์ด้วยนะจบลงที่เท่าไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบเสียบคานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงเฉียบวางไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคอมเมนต์กันมาเยอะมาร่วมสนุกกันนะครับในส่วนของตารางนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับก็เป็นทางด้านของอ่าบาเฮียเนี่ยเจอกับฟูมิเนเซ่นะครับนะแล้วก็ยังมีอีกสามคู่นะครับก็เป็นทางด้านของแอตเลติโกมิเนโรเจอกับคูไซโลครับนะวาสโกดากามากับทางด้านของโบตาโฟโกอาเจแล้วก็ทางด้านของพาราเนเซ่เจอกับทางด้านของโครินเทียนนะครับก็ถือว่าน่าสนใจทุกคู่เลยครับแต่ค่ำคืนนี้เราไปโฟกัสที่ฟูมิเนเซ่กับบาเฮียก่อนนะครับซึ่งนัดแรกเนี่ยเป็นทางด้านของบาเฮียเปิดบ้านเอาชนะฟูมิเนเซ่มาได้ หนึ่งศูนย์ นะครับก็ถือว่าได้เปรียบอยู่ส่วนทางด้านของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมานะครับห้าเกมหลังสุดเป็นทางด้านของนะครับบาเฮียชนะไปทั้งหมดนะครับสามเกมฟูมิเนเซ่ชนะไปหนึ่งเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมล่าสุดเจอกันนะครับก็คือรอบก่อนรองชนะเลิศหรือว่ารอบแปดทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลถ้วยนี่แหละครับก็เป็นบาเฮียอย่างที่เชียร์บอกเปิดบ้านเอาชนะฟูมิเนเซ่ไปได้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์เพราะนั้นเกมนี้ถ้าจบด้วยฟูมิเนเซ่ชนะ สองศูนย์ นะครับฟูมิเนเซ่จะเข้ารอบทันทีนะครับก็ต้องมาดูกันว่าเกมนี้จะจบแบบไหนนะส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นฟูมิเนเซ่พวกเขานะครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนัดล่าสุดพวกเขานะครับบุกไปเสมอซานโตสในศึกฟุตบอลบราซิลเซเอศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนด้านของบาเฮียฟอร์มดีครับห้าเกมหลังสุดพวกเขานะครับชนะสี่แล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านไล่ถล่มคู่แข่งไปถึงห้าประตูต่อศูนย์เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างบาเฮียดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างฟูมิเนเซ่ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นฟูมิเนเซ่วันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างด้านของฟาบิโอครับกองหลังก็เป็นจอมเก๋าอย่างด้านของเตียโกซินวาครับสวมปลอกแขนกัปตันทีมเหมือนเดิมแล้วก็แบ็กซ้ายนะครับเป็นเรเน่แบ็กขวาเป็นกูก้าครับตรงกลางนะครับมีอาคอสตานะครับนะโมเรโนแล้วก็ทางด้านของนะครับ เซอร์นาแล้วก็กองหน้าตัวเป้านะครับเป็นด้านของกาโน่นะครับกองหน้าจอมเก่าก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงเหมือนเดิมเพราะนั้นดูจากตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าฟูมิเนเซ่เล่นในบ้านลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเต็มที่นะครับประกอบกับแฟนบอลที่จะเข้ามาเชียร์พวกเขาเต็มสนามนะครับนะเมื่อในอ่าเมื่อได้เล่นในบ้านในถิ่นของตัวเองลุงเฉียบมองว่าฟูมิเนเซ่ยังแข็งแกร่งเสมอนะครับส่วนด้านของนะครับบาเฮียทีมฟอร์มดีครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นำทัพโดยผู้รักษาประตูนะครับอย่างด้านของโรนัลโดกองหลังอย่างกราเบียลครับรวมถึงด้านของราโก้และก็ด้านของจิลเบโตนะครับตรงกลางนะครับมีทางด้านของนะครับคาร์ลี่ครับแล้วก็กองหน้าอย่างโรดิเกสและก็ตีอาโก้นะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆนะครับของทางด้านบาเฮียก็น่าจะมาครบเช่นเดียวกันเกมนี้ประมาทเจ้าถิ่นอย่างฟูมิเนเซ่ไม่ได้เพราะพวกเขามีประตูนะครับได้เปรียบอยู่เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นครับเกมนี้บาอ่าบาเฮียเนี่ยจะต้องโดนฟูมิเนเซ่เปิดนะครับเกมรุกเข้าใส่แบบเต็มตัวแน่นอนเพราะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าฟูมิเนเซ่เจ้าถิ่นดูน่าเชียร์กว่าบาเฮียนะครับส่วนทางด้านของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้บาเฮียครับเป็นต่อฟูมิเนเซ่อยู่ที่ปอปากำแพงมาบนเกมคู่นี้อยู่ที่สองช่องตัวกำแพงมาบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูนะครับน่าจะมีให้เห็นนะเพราะฉะนั้นลุ้นประตูที่สามเพื่อรับประทานเต็มได้ส่วนการไปต่อที่ปอปาลุงเฉียบมั่นใจฟูมิเนเซ่มากกว่าเล่นในบ้านมักจะแข็งแกร่งเสมอแล้วมักจะเล่นได้ดีครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับเจ้าถิ่นฟูมิเนเซ่บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราอยู่ที่บราซิลครับนะครับเราไปดูเกมระหว่างโครินเทียนเปิดบ้านรับมือกับเยือนแอตเลติโกพาราเนเซ่เกมคู่นี้คิกออฟเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับในส่วนของนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกเนี่ยเป็นด้านของนะครับโครินเทียนบุกไปชนะแอตเลติโกพาราเนเซ่มาหนึ่งประตูต่อศูนย์เพราะนั้นเกมนี้พวกเขาได้เปรียบพอสมควรนะครับส่วนด้านของเฮดเวสคู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดเป็นด้านของนะครับเจ้าถิ่นอย่างโครินเทียนเนี่ยชนะไปทั้งหมดนะครับสามเกมเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้กับแอตเลติโกพาราเนเซ่ไปหนึ่งเกมนะครับก็ถือว่าเฮดเวสถ้ามองในภาพรวมต้องบอกว่าทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างโครินเทียนดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นโครินเทียนพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับพาเมรัสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนด้านของนะครับแอตเลติโกพาราเนเซ่ห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดนะครับพวกเขาบุกไปเอาชนะโบตาโฟโก เอส พี นะครับสามประตูต่อหนึ่งเพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้สูสีนะครับส่วนด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นหลักๆที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นโครินเทียนน่าจะจัดหนักจัดเต็มแหละครับก็น่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง เหมือนเดิมนำทัพรวมสามประตูอย่างฮูโกโซซ่าครับกองหลังก็มีทางด้านของเอนริเก้รวมไปถึงคาร์เลสนะครับแล้วก็ตรงกลางมีทางด้านของไมคอนนะครับแล้วก็กาโร่ส่วนข้างบนเนี่ยก็มีเมมฟิสเดปายจับคู่กับทางด้านของเนกราวนะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆลุงเฉียบก็มองว่าโครินเทียนน่าจะอยู่ครบแหละครับกับเกมในบ้านพวกเขาไม่ปล่อยผ่านแน่นอนถ้าชนะเกมนี้ก็จะได้เข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างแอตเลติโกพาราเนเซ่ครับวันนี้น่าจะมาในระบบเก่งเช่นเดียวกัน สี่ สี่ สอง นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างซานโตสครับกองหลังก็มีด้านของนะครับทาเรนแล้วก็ด้านของตรงกลางอย่างด้านของนะครับนะฟิลิปปินโยนะครับแล้วก็ด้านของแพทริกส่วนกองหน้าเนี่ยเป็นด้านของนะครับสเปลลี่ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับพาราเนเซ่บุกมาเยือนโครินเทียนเป็นงานยากแน่ๆครับเพราะพวกเขามีสถิติไม่ดีเมื่อเวลาเจอกับโครินเทียนแถมเกมนี้โครินเทียนได้เล่นในบ้านด้วยแล้วก็มีสกอร์นำพวกเขาต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่อย่างแน่นอนสำหรับพาราเนเซ่เพราะนั้นครับจะเข้าทางไปที่โครินเทียน ลุงเฉียบมองว่าเกมนี้นะครับน่าเชียร์ไปที่โครินเทียนมากกว่านะส่วนด้านของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดไม้โครินเทียนครับเป็นต่อพาราเนนเซ่อยู่ที่ครึ่งช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สองช่วงตัวครับกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเห็นด้วยครับไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูน่าจะมีให้เห็นเพราะว่าทางด้านของพาราเนเซ่ผู้มาเยือนต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่โครินเทียนนะครับโอกาสที่จะสวนกลับแล้วจบสกอร์สวยๆเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่ามีแน่นอนครับฉะนั้นเกมนี้ไปมองบนกันได้ที่สองช่วงตัวส่วนกำแพงบนที่ครึ่งช่วงตัวลุงเฉียบยังมั่นใจโครินเทียนมากกว่าครับเอเทเวสพวกเขาดูดีกว่าแถมเกมนี้เล่นในบ้านแล้วก็ทางด้านของพาราเนเซ่ต้องมาเปิดเกมรุกเข้าใส่พวกเขาด้วยเพราะฉะนั้นครับเกมนี้อยู่ไปกับเจ้าถิ่นอย่างโครินเทียนบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่เบลารุสพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับนานๆทีนะจะได้ไปอยู่แถวแถวแถบเบลารุสนะครับบอลมันน้อยเนาะลุงเฉียบก็พยายามคัดสรรที่น่าสนใจมาให้แต่นี่เป็นลีกสูงสุดของเบลารุสนะครับไปดูเกมระหว่างนะครับโมโรเดสโนครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับเยอรมันของเนมานส์นะครับกลอสโนเกมคู่นี้คิกออฟเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับนะทางด้านของนะครับเมโรเดสโนเนี่ยพวกเขาอยู่อันดับสุดท้ายของตารางเลยครับสิบเก้าเกมชนะแค่สองเสมอหนึ่งแพ้สิบหกมีเพียงแค่เจ็ดแต้มนะครับเสียไปทั้งหมดสี่สิบสองประตูถือว่าย่ำแย่มากๆนะครับขนาดเพิ่งเลื่อนชั้นมานะเนี่ยนะครับส่วนด้านของเนมานนะครับพวกเขาแข่งไปแล้วสิบห้าเกมน้อยกว่าเพื่อนเลยครับชนะเก้าเสมอหนึ่งแพ้ห้าเท่านั้นเองมีทั้งหมดยี่สิบแปดแต้มรั้งอยู่อันดับที่แปดก็ถือว่าตารางคะแนนต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างทางด้านของเนแมนดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านของนะครับเฮดทูเฮดคู่นี้จะมาเกมแรกครับในฤดูกาลนี้เป็นทางด้านของเนแมนครับเปิดบ้านเอาชนะผู้มาเยือนอย่างทางด้านของโมโรเดสโนเนี่ยไปถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ก็บอกว่าเฮดทูเฮดนะครับทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเนแมนดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นโมโรเดสโนครับพวกเขาชนะเกมเดียวแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างด้านของเนแมนห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปทั้งหมดนะครับสามเกมแต่ว่าสองเกมหลังเนี่ยพวกเขาเจอกับราโยไบกาโนในศึกฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกก็ถือว่าไม่แปลกหรอกครับที่จะแพ้ทีมจากลาลิกาสเปนนะเพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับลุงเฉียบจะมองว่าผู้มาเยือนอย่างเนแมนดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นอย่างโมโรเดสโนก็น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ ห้า หนึ่ง ก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกองกลางอย่างด้านของซามูตอสนะครับรวมถึงด้านของนะครับบัสโกตแล้วก็ทางด้านของกองหน้าอย่างนะครับนะซากิตอฟนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้นะครับลุงเฉียบก็ยังมองว่าโมโรเดสโนครับถึงแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านแต่ก็คงเป็นรองทางด้านของเนมันค่อนข้างเยอะครับเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าผู้มาเยือนดูมีโอกาสคว้าสามแต้มมากกว่านะครับส่วนด้านของเนมันครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งครับก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างเบรอฟครับกองหลังก็มีด้านของพันชยัสนะครับแล้วก็กองหน้านะครับอย่างทางด้านของครับพายาสคอฟก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเนมานนะครับลุงเฉียบเชื่อว่ามาเต็มที่แน่นอนต้องการสามแต้มแถมแข่งน้อยกว่าผู้ทีมอื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสในการลุ้นแชมป์เนี่ยพวกเขายังเปิดกว้างนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจว่าเนแมนมีโอกาสบุกไปคว้าสามแต้มเหนือเจ้าถิ่นอย่างโมโรเดสโนได้แน่นอนครับส่วนทางด้านของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เนแมนครับเป็นต่อทางด้านของโมโรเดสโนครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้าสาม กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่ามีถึงสามประตูครับลุงเฉียบเชื่อว่าไปถึงแน่นอนเพราะฉะนั้นไปเชียร์กำแพงบนกันได้ส่วนการไปต่อที่ หนึ่งจุดห้าสอง นะครับสำหรับผู้มาเยือนอย่างเนมานครับลุงเฉียบเชื่อว่าหนึ่งประตูสำหรับเขามีแน่ๆครับลุ้นประตูที่สองอยู่ไปกับเนมานผู้มาเยือนดูดีกว่าครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์เนแมนนะครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูฟินแลนด์คัพนะครับระหว่างทางด้านของ คู พี เอส เปิดบ้านรับมือกับเมียนยาโร่นะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืน ในส่วนของนะครับตารางรอบนะครับนะรองชนะเลิศนะครับของศึกฟุตบอลนะครับนะฟินแลนด์คัพเนี่ยก็ต้องบอกว่าน่าสนใจครับคู่แรกเนี่ยเอชเคซังกิสามารถเอาชนะทางด้านของอูรูนแล้วก็ผ่านเข้าชิงไปได้แล้ว รอพบผู้ชนะระหว่าง คู พี เอส กับยาโรที่ลุงเฉียบจะพูดถึงเนี่ยแหละครับก็ต้องมาดูกันว่าเกมนี้จะจบลงแบบไหนถ้ามีผลแพ้ชนะปุ๊บเนี่ยนะครับทีมที่ชนะจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศกับ เอช เค ซังกิทันทีนะครับส่วนทางด้านของนะครับ Head to Head คู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดครับทุกถ้วยทุกรายการเป็นทางด้านของนะครับ คู พี เอส ชนะไปทั้งหมดสามเกมเสมอสองเกมโดยที่ยาโร่ไม่เคยชนะ คู พี เอส ได้เลยก็ถือว่า Head to Head ต้องยกให้ คู พี เอส ดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนทางด้านของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดนะครับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของ คู พี เอส ครับพวกเขาชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งเช่นเดียวกันครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านของยาโร่ครับพวกเขาแพ้สองแล้วก็ชนะสามเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าห้าเกมหลังสุดไม่ได้ต่างกันมากนะครับส่วนทางด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับ คู พี เอส น่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นำทัพมาโดยนะครับนะกองหลังตัวหลักอย่างเปาโรริคาโดครับรวมถึงซิเซ่ตรงกลางมีทางด้านของนะครับนะโอคาเซนแล้วก็ทางด้านของเพนาเน่นนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่าง คู พี เอส นะครับส่วนยาโรเองนะครับวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง เช่นเดียวกันนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างมิเกลซันโตสนะครับนะกองกลางอย่างทางด้านของนะครับนะคูซูแล้วก็ทางด้านของกองหน้าอย่างด้านของซิโซโก้ก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปจริงนะครับเพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับลุงเฉียบมองว่าคู่นี้สูสีสนุกแน่นอนแต่ลุงเฉียบก็ยังมองว่า คู พี เอส น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าในเรื่องของนะครับเกมรุกเพราะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่า คู พี เอส ดูเหนือกว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดไม้ คู พี เอส ครับเป็นต่อยาโร่ครับอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า กำแพงมาบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า สาม กำแพงมาบนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับลุงเฉียบขอเตือนไว้ก่อนอาจจะจบที่สามประตูก็ได้นะแต่ลุงเฉียบก็ขอไม่ไปดีกว่าไม่ชอบสักเท่าไหร่นะครับแต่การไปต่อที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า เนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูกับทางด้านของ คู พี เอส น่าจะทำได้เพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับ คู พี เอส นะครับนะในศึกฟุตบอลฟินแลนด์ครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปที่โคลอมเบียพรีเมร่าดิวิชั่นนะครับหรือว่าลีกสูงสุดของโคลอมเบียไปดูเกมระหว่างนะครับมิเลียนนาริออสครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับปาสโตนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเจ็ดโมงครึ่งในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านของมิเลียนนะครับนะนาริออสเนี่ยพวกเขาแข่งไปแล้วเก้าเกมครับชนะสองเสมอสองแพ้ห้ามีแปดแต้มรั้งอยู่อันดับที่สิบแปดก็ถือว่าฤดูกาลนี้เริ่มไม่ดีเท่าไหร่นะครับส่วนด้านของนะครับปาสโตแปดเกมชนะสองเสมอสามแพ้สามมีเก้าแต้มรั้งอยู่อันดับที่แปดก็ถือตารางคะแนนใกล้เคียงกันอยู่นะครับส่วนด้านของเฮดทูเฮดครับคู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดเป็นด้านของมิเรียนนาริออสนะครับชนะไปทั้งหมดสี่เกมแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมโดยที่ปาสโตไม่เคยชนะมิเลียนนาริออสได้เลยก็ถือว่าเฮดทูเฮดต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างมิเลียนนาริออสดูดีกว่านะครับแต่ดูจากตรงนี้ต้องบอกว่าสังเกตให้ดีนะครับเจอกันมาทุกครั้งจะ จะชนะกันไม่ขาดมิเลียนนาริออสเนี่ยจะชนะทางด้านของปาสโตเนี่ยเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นเองเพราะนั้นสังเกตตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับส่วนทางด้านของฟอร์มครับห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นมิเลียนนาริออสครับพวกเขาชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเสมอกับคู่แข่งไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนด้านของปาสโตห้าเกมหลังสุดแพ้สามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะชิโก้ เอฟ ซี มาสองประตูต่อศูนย์เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบเชื่อว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับส่วนด้านของรายชื่อตัวเล่นนะครับเจ้าถิ่นอย่างด้านของมิเลียนนาริออสครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนำทัพโดยกองหลังอย่างมอสเคราครับอาริอัสนะครับรวมถึงตรงกลางอย่างเวกาและก็กองหน้านะครับก็มีร่างของคราสโตนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบสำหรับเจ้าถิ่นอย่างมิเลียนนาริออสนะครับส่วนผู้มาเยือนนะอย่างทางด้านของปาสโตวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับสาม ห้า สองนำทัพโดยกองหลังอย่างด้านของกิลครับรวมถึงวิลล่าตรงกลางก็มีไคเซโดนะครับวาเรนเซียรวมไปถึงทางด้านของจอห์นเมนเดสแล้วก็กองหน้าวันนี้ฝากไว้ที่ทางด้านของไปไปเชียโดนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทจริงเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับนะทั้งสองทีมเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าขนตัวเล่นหลักๆลงครบแหละลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้สนุกครับแต่น่าจะอึดอัดพอสมควรเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าอาจจะจบแบบไม่ขาดลอยลุงเฉียบยังมองว่าปาสโตมีโอกาสบุกไปแพ้หรือว่ายันเสมอแบ่งแต้มจากทางด้านของมิเรียนนาริออสได้เพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบจะขอมองไปที่ผู้มาเยือนอย่างปาสโตนะครับส่วนทางด้านของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของมิเรียนนาริออสครับเป็นต่อปาสโตอยู่ที่หนึ่งช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สองช่วงตัวนะครับกำแพงบนเกมนี้นะครับนาลุงเฉียบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ใครจะไปดูให้ดีลุงเฉียบขอเตือนไว้ก่อนนะครับสำหรับฟุตบอลโคลอมเบียส่วนการไปต่อที่หนึ่งช่วงตัวอย่างที่ลุงเฉียบบอกครับเกมนี้วัดใจเชียร์ผู้มาเยือนครับขอเชียร์พระรองอย่างปาโต้เพราะว่าเท่าที่สังเกตมาห้าเกมหลังสุดพวกเขามักจะแพ้ทางด้านของมิเรียนนาริออสไม่ขาดแล้วบางเกมเนี่ยก็ยันเสมอได้ด้วยเพราะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับทางด้านของปาสโต้ผู้มาเยือนครับพระรองหนึ่งช่วงตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่คอสตาริกาพรีเมียร์ดิวิชั่นนะครับหรือลีกสูงสุดของคอสตาริกานะครับเราไปดูเกมระหว่างนะครับนะเจ้าถิ่นครับพันตาเรนัสนะครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเดปอร์ติโบนะครับนะปาปิซ่านะครับเกมคู่นี้คิกออฟรับแปดโมงก็ถือว่าปาปิซ่าเนี่ยเป็นทีมใหญ่นะสำหรับทางด้านของคอสตาริกานะครับส่วนในเรื่องของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านของพันตาเรนัสครับพวกเขาอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางหกเกมชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามมีทั้งหมดห้าแต้มส่วนทางด้านของซาปิซ่าครับหกเกมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองมีสิบแต้มก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่าผู้มาเยือนอย่างซาปิซ่าดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของซาปิซ่าครับชนะไปทั้งหมดสามเกมเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้กับพันตาเรนัสครับไปหนึ่งเกมก็ถือว่า head to head ถ้ามองในภาพรวมห้าเกมหลังสุดต้องบอกว่าเดปอร์ติโบนะครับนะซาปิซ่าดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างด้านของพันตาเรนัสค่อนข้างเยอะนะครับส่วนร่างของฟอร์มการเล่นครับห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นนะครับพันตาเรนัสครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างทางด้านของเดปอร์ติโบซาปิซ่าพวกเขาก็ชนะหนึ่งนะครับเสมอสองแพ้สองเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นคู่นี้ไม่ได้ต่างกันมากยังดูกระท่อนกระแท่นพอสมควรนะครับในห้าเกมหลังสุดส่วนทางด้านของนะครับนะรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นนะครับอย่างพันตาเรนัสเนี่ยน่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างทางด้านของซานเชสนะครับกุยเตเลสแล้วก็ตรงกลางก็มีทางด้านของนะครับนะ เรนเตเรียนะครับรวมไปถึงด้านของโมราส่วนกองหน้าเป็นคอโดบานะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆลุงเฉียบก็เชื่อว่าเล่นในบ้านน่ะน่าจะมากันครบแหละสำหรับตัวผู้เล่นนะครับนะในแถบนี้นะครับคอสตาริกาก็เป็นอีกหนึ่งลีกนะครับที่ชอบเตะในช่วงเช้าแล้วก็เป็นทีมเป็นเป็นลีกที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลยนะครับนะเพราะนั้นก็ต้องดูกันให้ดีหน่อยนะครับส่วนทางด้านของเดปอร์ติโบสปิซ่าครับวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นำทัพโดยตัวผู้เล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างทางด้านของนะครับวัสตันนะครับรวมถึงด้านของโมราตรงกลางครับมีเอสโคบานะครับตอเรสแล้วก็ทางด้านของกองหน้าอย่างโรดิเกสแล้วก็เอเรราก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงนะครับเพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับลุงเฉียบยังมั่นใจทางด้านของสปิซ่ามากกว่าครับถึงแม้ว่าจะเล่นเป็นเกมเยือนแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าการเจอกับทางด้านของนะครับเจ้าถิ่นอย่างพันตาเรนัสเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะทำได้ดีครับน่าจะบุกไปคว้าสามแต้มได้ฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับเดปอร์ติโบสปิซ่าจะดูดีกว่านะครับส่วนทางด้านของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้เดปอร์ติโบสปิซ่าครับเป็นต่อทางด้านของพันตาเรนัสครับอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า กำแพงบนเกมคืนนี้อยู่ที่ สอง สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีลุงเฉียบขอเตือนไว้ก่อนโอกาสจบสองประตูมีค่อนข้างสูงนะครับแต่การไปต่อที่ครึ่งตัวเกมนี้ลุงเฉียบขอวัดใจอยู่กับผู้มาเยือนอย่างทางด้านของเดปอร์ติโบนะครับนาสปิซ่าน่าจะทำได้ดีกว่าครับด้วยประสบการณ์รวมไปถึงคุณภาพของนักเตะเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับผู้มาเยือนครับเดปอร์ติโบสปิซ่าบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับคู่สุดท้ายเราอยู่ที่คอสตาริกานะครับพรีเมียร์ดิวิชั่นระหว่างทางด้านของนะครับคาตาจิเนสเปิดบ้านรับมือกับทางด้านของเฮเรดิอาโนนะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเก้าโมงคู่นี้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ถือว่าเป็นคู่ใหญ่นะครับเป็นสองทีมชั้นนำของคอสตาริกามาเจอกันเองนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างทางด้านของคาตาจิเนสนะครับพวกเขาแข่งไปแล้วห้าเกมชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งมีทั้งหมดแปดแต้มส่วนทางด้านของนะครับนะเฮเรดิอาโนครับพวกเขาแข่งไปแล้วหกเกมชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งมีสิบเอ็ดแต้มก็ถือตารางคะแนนต้องบอกว่าผู้มาเยือนดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับส่วนทางด้านของฟอร์มหรือว่า head to head ครับที่เจอกันมาห้าเกมหลังสุดต้องบอกว่าเป็นทางด้านของคาร์ตาจิเนสครับชนะไปสองเกมแล้วก็ทางด้านของนะครับเฮเรดิอาโนครับชนะไปหนึ่งเกมแล้วก็ส่งกันไปสองเกมก็ถือว่า head to head ค่อนข้างสูสีกินกันไม่ค่อยลงนะครับส่วนทางด้านของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นคาตาจิเนสเนี่ยถือว่าฟอร์มดีเลยครับพวกเขาแข่งห้าเกมไม่แพ้ใครทั้งนั้นครับเสมอสามชนะสองส่วนทางด้านของผู้มาเยือนอย่างเฮเรดิอาโนครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาแพ้เกมเดียวครับแล้วก็เสมอสองชนะสองก็ถือว่าฟอร์มการเล่นใกล้เคียงกันมากๆในห้าเกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันนะครับส่วนทางด้านของนะครับรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นคาตาจิเนสนะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างทางด้านของกอนซาเรสรวมไปถึงตรงกลางอย่างทางด้านของฟอเรสนะครับโรเปสแล้วก็ทางด้านของคาสติโลส่วนกองหน้าฝากของไว้ที่ทางด้านของนะครับนะเวเนกัสนะครับนะก็น่าจะได้ออกสตาร์ทไปจริงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ลุงเฉียบก็ยังมั่นใจนะครับว่าเจ้าถิ่นคาตาจิเนสเนี่ยเล่นในบ้านลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาน่าจะทำผลงานได้ดีนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านของเฮราดิอาโนครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง เช่นเดียวกันครับนำทัพโดยกองหลังอย่างโรดริเกสนะครับนะมอนเตสนะครับแล้วก็ทางด้านของอายาร่าตรงกลางมีมูริโลครับคลูดแล้วก็กองหน้าเป็นทางด้านของเออร์นาเดสนะครับแล้วก็ด้านของรูบิโอ ก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆของผู้มาเยือนอย่างเฮราดิอาโนก็น่าจะมาครบเช่นเดียวกันครับเกมนี้เป็นคู่ใหญ่เจอกันลุงเฉียบมองว่าสนุกสูสีแน่นอนครับออกได้ทั้งสามหน้าแต่ลุงเฉียบก็ยังชอบคาตาจิเนสเจ้าถิ่นมากกว่าเพราะว่าได้เล่นในบ้านนะครับเพราะนั้นครับเกมนี้ให้มองไปที่เจ้าถิ่นอย่างคาตาจิเนสนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้คาตากิเนสครับเป็นต่อทางด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านของเฮราดิอาโนนะครับอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สอง สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเห็นด้วยไปได้ครับสองประตูน่าจะไปถึงนะครับรอรุ้นประตูที่สามเพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ขอวัดใจอยู่กับเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านของคาตาจิเนสลุงเฉียบเชื่อว่าเล่นในบ้านครับต่อหน้าแฟนบอลน่าจะทำผลงานได้ดีแถมเกมนี้เจอกับทีมใหญ่ๆอย่างด้านของเฮเรดิอาโนเนี่ยพวกเขาเต็มที่แน่นอนครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับเจ้าถิ่นครับเป็นต่อที่ปอปาอยู่ไปกับทางด้านของคาตาจิเนสบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ทางฟุตบอลนะครับทั้งเจ็ดคู่ในค่ำคืนวันพุธที่สิบกันยายนนะครับคู่แรกไปเชียร์ฟูมิเนเซ่ครับคู่ที่สองโครินเทียนสามนะครับเนมานครับสี่คูบีเอสห้าเดปอติโบปาสโตครับแล้วก็หกอยู่ไปกับทางด้านของสปิซ่าแล้วก็เจ็ดอยู่ไปกับคาตาจิเนสนะครับนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้งเจ็ดคู่ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนสามตัวที่เฉียบชอบสามตัวติดดาวนะครับตัวแรกเป็นฟูมิเนเซ่ตัวที่สองเป็นทางด้านของโครินเทียนแล้วก็ตัวที่สามเป็นทางด้านของปาสโตนะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบบังไว้ไม่ต้องไปลุ้นมันในใจฟุตบอลไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์ในทางฟุตบอลที่ลุงเฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปน่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ในระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมใครอยากได้ตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันหรือแม้กระทั่งแนวทางฟุตบอลสดในแต่ละวันสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้มีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนนะครับถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในระดับไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าแน่นอนแถมยังมีของรางวัลให้อีกมากมายรวมไปถึงเสื้อฟุตบอลสวยๆด้วยนะครับฝากไว้แล้วกันครับ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยไปด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับผลงานลุงเฉียบมีเห็นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับนะฝากไว้แล้วกันครับส่วนใครอยากจะคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยครับลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ